หลังจากที่ได้มีการเปิดตัว Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ติดตั้งนวัตกรรมที่เรียกว่า e-Clutch ซึ่งเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตที่ช่วยเหลือทั้งผู้ขับขี่หน้าใหม่และมือเก๋าให้เข้าถึงความสนุกสนานในการขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ล่าสุด Young Machine สื่อสองล้อชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ได้มีการเผยแพร่บทความที่อ้างถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยได้เชื่อมโยงผลิตภัณฑ์อย่าง ซี บี สี่ร้อย และ ซี บี สี่ร้อย เอส บี ที่ปัจจุบันได้ยกเลิกการผลิตและการจัดจำหน่ายไปแล้ว ซึ่งเกิดจากคุณสมบัติของตัวรถที่ไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่ที่ประกาศใช้ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สวนทางกับการเปิดตัวของ Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ที่ปัจจุบันยังคงเป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ใช้เครื่องยนต์แบบสี่สูบเรียง ขนาด สี่ร้อย ซีซี ในตลาดปัจจุบัน ตามรายงานของ Young Machine เปิดเผยว่า Honda กำลังพัฒนาเครื่องยนต์สี่สูบเรียง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ที่จะใช้เป็นขุมพลังหลักให้กับ ซี บี สี่ร้อย และ ซี บี สี่ร้อย เอส บี ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยจะไม่ใช้พื้นฐานเดิมจากเครื่องยนต์รุ่นก่อนหน้า ซึ่งตรงจุดนี้ทางเราเข้าใจได้ว่าทำไมถึงต้องพัฒนาเครื่องยนต์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เพราะเครื่องยนต์ดั้งเดิมที่ใช้กับ ซี บี สี่ร้อย และ ซี บี สี่ร้อย เอส บี นั้น เป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม และผ่านการพัฒนาเพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสีย ซึ่งผ่านการปรับปรุงมาแล้วถึง หก ครั้ง และมันถึงขีดจำกัดของการพัฒนา ดังนั้นการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่เพื่อให้ได้เป้าหมายใหม่ๆ น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการมาถึงของนวัตกรรม e-Clutch ที่เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการขับขี่ที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีแนวโน้มว่าจะเป็นอีกหนึ่งไม้เด็ดบนผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่จากทางผู้ผลิต ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เจ้า ซี บี สี่ร้อย และ ซี บี สี่ร้อย เอส บี รุ่นใหม่จะติดตั้งระบบใหม่นี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และเป็นทีเด็ดทีขาดที่ใช้เป็นออปชั่นในการโน้มน้าวใจผู้ซื้อให้ตัดสินใจง่ายขึ้น หากเกิดการพัฒนา ซี บี สี่ร้อย และ ซี บี สี่ร้อย เอส บี ขึ้นมาจริงๆ เราเองก็คาดว่าผู้พัฒนาหลักจะเป็นในส่วนของประเทศจีน ที่เป็นบริษัทร่วมทุนของ Honda ซึ่งจะเป็นการพัฒนา ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ เพื่อรองรับตลาดในประเทศจีน โดยปัจจุบันตลาดในประเทศจีนนั้น กระแสของรถสปอร์ตในคลาส สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ซีซี กำลังอยู่ในจังหวะขาขึ้น และการนำเสนอ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ เครื่องยนต์สี่สูบเรียง พร้อม e-Clutch จะกลายเป็นอาวุธหนักที่สามารถต่อสู้กับแบรนด์ผู้ผลิตในประเทศ ที่ใช้งานเครื่องยนต์สี่สูบเรียงเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นโคฟ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ หรือ คิว เจ Motor เอส อาร์ เค สี่ร้อย อาร์ ซี และหากการพัฒนาประสบความสำเร็จ การต่อยอดของขุมพลัง สี่ร้อย ซีซี รุ่นใหม่ จะถูกส่งต่อไปยัง ซี บี สี่ร้อย และ ซี บี สี่ร้อย เอส บี อย่างไม่ต้องสงสัย